วันนี้เรามีของเล่นใหม่ฮะมาให้ชิคเก้นเล่น ชิคเก้นจะเล่นอะไรฮะ สงสัยมันจะอยากเล่นนะฮะ อยากเล่นแล้วฮะ ขึ้นมาให้ได้ฮะ ขึ้นมาฮะ ขึ้นมาฮะ ขึ้นมาให้ได้ฮะนะฮะ ขึ้นมาให้ได้ก่อน ขึ้นมา นี่นะครับ ของเล่นใหม่ของมัน เอาละครับ มันเริ่มนะครับ เริ่มจะชำแหละศพแล้ว นี่เป็นตุ๊กตาที่น่า นี่เป็นผู้หญิง คุณผู้หญิงที่น่าสงสาร คุณผู้หญิงเขาใช้ท่าไม้ตายสะบัดผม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  ชิคเก้นไม่ยอมฮะ ชิคเก้นไม่ยอม อยากจะได้ผู้หญิงคนนี้มาเป็นแฟน ชิคเก้น ผมยุ่งหมดแล้ว แกเจ้าชิคเก้น กินมันเลย กินมัน มันเป็นตุ๊กตาของไอ้สามนะฮะ ทางนี้ไม่รับผิดชอบ โทษไอ้ชิคเก้นเท่านั้น ไอ้ชิคเก้น เตะ ส้นสูงเตะหน้า ส้นสูงเตะหน้า อืม เตะ เอ่อ เราจะบอกว่า ตุ๊กตาตัวนี้ มูลค่า มูลค่าเท่าไหร่ไม่รู้ แต่ชิคเก้นมันอยากจะกัด เตะ วันนี้เรามาอย่างสันติได้ไหม แล้วเขาก็ได้เธอไปครองนะฮะ โน ตุ๊กตาที่น่าสงสาร ไม่ มันเอาลากเธอไปแล้ว มันลากไปแล้ว มันเบื่อแล้ว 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 ไปนู่นเลยไป พอแล้ว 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 นั่งลง นั่งเฉย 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 บายบาย บายบายหน่อย บายบาย บายบาย